เอารถไปล้าง
ไปฟังว่าปฐมอยู่ไสแม่นบ่
มาหอดกะสมาหอดกะว่าใส่รถเนาะ
เอ้ย
ใส่น้ำมีน้ำบ่จ้า
ใช่น้
น้ำให้นักร้องหยิบเนี่ย
ข้าวเย็นกัน
เออเย็นก็กินรถคนเสียงดีอยู่
ไม่ลองอย่าง
เอาเขาทั้งไหน
ำเข้าทางคุณครับ
เอาเขาทั้ง
เอา
เรียกว่าเข้าทางนี้ โอ้โอ้ย มาหลายสันเถอะเนาะนั่น
เฮ้ Thank you
เสิร์ฟน้ำศิลปินนะครับ วันนี้ขอให้
Thank you
ปัง ๆ ดัง ๆ นะครับ
สิแล้วแล้ว
นะครับ คุณพี่
สิแล้วแล้ว
ไปลอง เออหนีบขาโบย
เอาทางจานให้มัน
ไปไหนมา
เอารถไปล้าง
ทำไมไม่สั่งแก๊ปให้
อ่า ทำไมไม่หาของกินทำไม
บอมันมีเก็บอยู่ตีอยู่นี่
ก็กดอยู่นี่เดี
มีบ่สั่งมาแม่เดี๋ยวพี่จ่ายให้
อืมสวย
กินอะไร
แม่นไปซื้อ โอ้ย เอาตำบักหุ่งตำปลาหยังมาให้เราโลด
เหลี่ยมหยับหยับเลย
เอออันนี้มันเป็นแบบแบบนี้แม่ มันจะไปคล้ายๆหมาลำขอนแก่นส้มผ้าเข้าเข้าตามเราทั้งสูงแล้วก็ปากมันจะมี
เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่ง
นี่สวย
เดี๋ยวนี้อุ๋งอิ๋งมันใส่ข่อยสอยบ่ค่อยมีข้อ มันเสื้อบ่ค่อยมีข้อ ถ้าใส่เสื้อแบบเปิดอกมันโป๊
อยากสวยอยากปังกังนั้นที่นี่เขานั้นรับรอง รับรองสวย
หิวน้ำมันสิวะ คอแห้งมึงนึงนี่
กินน้ำดอกไข่แนวแล้วติ
เอาโอ้ยเป็นหัวค่ะหนูดองผิดว่ะ
โอ้ดีอยู่ดีอยู่
หิวน้ำมันสิวะ
ให้ชัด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 ถ้อยชัดคำอีกรอบหนึ่งลูก รอบนี้ก็ดีอยู่ครับ
เอามาเดียวมาเฮ็ดหยังน่ะ
ขออีกรอบหนึ่งครับ อ้าว
ไม่กำลังใจ
ชัดถ้อยชัดคำคำว่ากังนำกังนำอะครับมันชัดๆหน่อยลูก
ป้า
กังนำ
โปรดิวเซอร์คักแท้
โอเค โอเค
อืม
อยากสวยอยากใสต้องไปกังนัม
เอา
อยากสวยอยากใสต้องไปกังนัมถึงผิวเธอมองคล้ำกังนัมก็เอาอยู่ มีโปรโมชั่นมากมายเธอควรรู้
ทำไมไม่ลอง
ทำไมไม่ร้องไปลูก เอาใหม่เอาใหม่
อยากสวยอยากใสต้องไปกังนัมถึงผิวเธอมองคล้ำกังนัมก็เอาอยู่ มีโปรโมชั่นมากมายเธอควรรู้ ปลอดภัยสวยหรู้กำนำเอา กำนันอีกแล้ว
ปลอดภัยสวยหรูกังนำเอาอยู่แน่นอนสวยเลิศไปเลย
กังนำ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 โอ้ยเนาะปาก
สวยเลิศ เอางี้นะ สวยเลิศกว่าใคร
สวยเลิศกว่าใคร
อืม
ต้องที่กังนำ
อยากสวยอยากใสต้องไปกังนัมถึงผิวเธอมองคลำกังนำก็เอาอยู่ มีโปรโมชั่นมากมายเธอควรรู้ ปลอดภัยสวยหรูกังนำเอาอยู่แน่นอน สวยเลิศกว่าใคร ต้องที่กังนำรับรองไม่ผิดหวังในสิ่งดีๆแน่
เสียงมาดีแล้วนะครับ รับรองไม่ผิดหวังได้สิ่งได้สิ่งดีๆแน่นอน
ได้สิ่งนี้ดีแน่นอน เอาไหมค่ะ อยากสวยอยากใสต้องไปกังนำ ถึงผิวเธอมองคล้ำกังนำก็เอาอยู่ มีโปรโมชั่นมากมายเธอควรรู้ ปลอดภัยสวยหรูกังนำเอาอยู่แน่นอน สวยเลิศกว่าใคร ต้องที่กังนำ รับรองไม่ผิดหวังในสิ่งดีๆแน่นอน อยากสวยอยากปังกังนำคลินิกเขานั้นรับรอง รับรองสวย
อยากสวยอยากใสต้องไป เดี๋ยวเราสู่รอบเทิงเลยวะ
มีโปรโมชั่นมากมายเธอควรรู้ ปลอดภัยสวยหรูกังนำเอา
ได้ยัง
อุ้ยหัวก็สั่งบ่ทันได้
บ่หมายถึงว่า อั่น
สั่งแล้วจ้ะ
เห็นร้านไปสนุก
สั่งไปแล้วตอนที่เว้ากับเจ้าน่ะข้อยกดสั่งแล้ว
อ๋อ
มาม้าหน่อย
มามามือมืออีกยังอะ
มาม้าหน่อย
เอาบ่ตำบักหุ่งแบบนี้เอาบ่
เออ
โอ้ยยายอันนี้อีก
ไม่ได้มีครับ
หาเขียวเราไปตำอยู่ในน้ำพู้นเอ็ดเอ็ด
แล้วบ่ใส่ชุดซูเปอร์แมนติมื้อนี้
เอ็ดเอ็ด หาลางเที่ยก็ให้เขาลากยางรถนำทางขีนเหี้ยแหมแล้วก็ตำไปแหม
ทรมานแฮงเนาะส้มตำ
โอ
เออ
เนาะ
้คอนเทนต์เหรอ
ป๊าดเบิ่งทางหลังว่าสาวส่ำน้อยนี่แม่นบ่เมียฝรั่งโป๊ย
หาว่าเด้อ
อืม
เด็กหน่อยดินี่จะอย่าว่าเด้
ป้าวัน เลขาแม่น้อย เลขายายน้อยป้าวันป้าวัน
เลียขาเลียขา
รู้ไหมแค่ว่าหมอน
เลียขา
หมอนเหมือนแค่ว่าซื้อให้
ใช่
มาเมียของอ้าย โอ้ย ติดลิขสิทธิ์ซะเนาะแม่น้อยนอนไสมื้อคืน
คืนนอนบ่อนเก่าเมื่อคืนเมื่อคืน
ออกมายามใด
ประมาณ
โอ้อั่น ออกมาหว่างเที่ยงนี่บ่
แม่นจ้ะ
คนฆ่ากันเต็มอยู่หน้างานมื้อ ขี่รถออกมาเมื่อคืนน่ะ
ว่า
อืม วัยรุ่นเด็กน้อยมันหลาย
เอาคือขากัน
มันก็สิเถื่อนเติบตั่ว
เนี่ยบ่ล้อมสังกะสีเนาะ
แม่น
แล้วศรีสะเกษบ่ล้อมเขาบ่ให้เล่น
บ้านหมอนอินเนาะ
งานฟรีก็ต้องล้อม
บ้านเธอบ่แม่นบ่
ตัวแฟ
มันเป็นตาฆ่ากันล่ะ เพราะว่าสังเกตเบิ่งตำรวจเขา อั่น
หลายแฮงเนาะ
เขาเขา เขาดักเขาดักเทิงทางเข้า
บ้านโน้นนี่ล่ะ
ตำรวจน่ะ
ก็เตรียมของ
บ่แม่น หมอลำใหญ่มันต้องล้อมเดะ
สิบสามเม
แม่น
มันต้อง
ษา
คนหลายมันต้องล้อม
มันก็ต้องแบบนั้นล่ะ
ถึงสิงานฟรีก็ต้องล้อม ตามหลัก อยู่แถวบ้านเขาบ่ให้เล่นเดะคันคันบ่ล้อม
แล้วก็มอเตอร์ไซค์นี่เสียงดังแรง
เพราะว่า
ยุคที่เขาตีกันเหี้ยวๆนะเขาเฒ่าไปแล้วซึ่งเด็กน้อยช่วงนี้มันบ่กล้าตีกันแล้วมันกระจอก
เอ้า ระเบียบเห็นลงไปแล้วเดะล่ะ อยู่หน้าบ้านหนองคูอะ
ลงแล้ว
วันที่สิบห้า
เออ
ไปเบิ่งติล่ะ
สิไปชมอยู่
เล่นอยู่อุทุมพรนี่แหละบ่ไกลกันนี่
มือมือมืออื่นเราเล่นอยู่ไสพี่มาเดียว
มื้ออื่นอยู่กุมภวาปี
บ้านหยัง
อยู่วัดจอมศรี
แม่นบ่
วัดจอมศรี
อยู่ในกุมภวาเลย
ห่างจากเมืองไกลบ่
โอ้ ก็ไกลแหล้วเนาะ กุมภวาสี่สิบโลพู้น ห้าสิบโล สี่สิบโล ห้าสิบโล
ทำไม
เอ้า กุมภวาปีแหม บ่รู้จักกุมภวาปีติ
รู้จักอยู่กุมภาวาน่ะรู้จักแต่ว่าบ่รู้ว่าวัด
โนนสะอาด อืม
อยู่สาร
น่ะ อยู่
โน
คาม
โซนใดของกุมภาวา
เลี้ยวขวาเข้าไปในกุมภวาข้ามทางรถไฟ เจอโรงเรียนอนุบาลแล้วเลี้ยวซ้าย <coughs> ตรงอย่างเดียว
เลี้ยวขวาเข้าไปในกุมภาวา กุมภาวาอยู่ซ้ายนะ ถ้ามาจากอุดรน่ะ
นั่นล่ะ คันเรามาจากอุดรเราเลี้ยวซ้าย ข้ามทางรถไฟ
เพราะว่า เพราะว่ามื้ออื่นน่ะเราสิไปถ่าย MV ในอุดร เราก็ต้องเลี้ยวซ้าย
โอ้ เพลงใด
ก็นี่เดะอัดอยู่นี่เดะ
ฮะ
เพลงที่อัดอยู่นี่เดะ
โอ้ เนี่ย
อืม
เออเออแม่นนี่ล่ะ แสดงว่ามื้อนี้นอนอุดรตั่วคัน
ทายทายอยู่อุดรเด้
โอ้ แสดงว่ามื้อนี้ขี่รถ โอ๊ด เกษตรสมบูรณ์ไปอุดรติ
จ้าข้อยเมื่อยท่าแล้ว
อืม มื้อนี้พาลูกสาวมาห้องอัดครับ เพลงผู้สนับสนุน แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ กำลัง กังนัมคลินิก
กังนำไม่ใช่
กัน
กัง
กำนัน
กังนัมคลินิก
กัง
สามสิบสี่สาขาทั่วประเทศไทยนะครับ มื้ออื่นก็สิเป็นถ่าย MV ครับพี่น้องครับ
อุบลก็มีแล้วเด้อจ้า
ถ่าย MV ประกอบนะครับ ที่กังนัมคลินิกสาขา
ศรีสะเกษมีอยู่บ่
บ่มี
อุดรธานีอยู่เซ็นทรัลอุดรนะครับ
เขตบ่มีอุบล
คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ
เอออุบลยังบ่รู้ว่าอยู่หม้องใด